ก่อนไปผาโสกต้องลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ที่น้ำตกสร้อยสวรรค์ก่อนนะครับ
คือน้ำตกสร้อยสวรรค์ที่จอดรถนะครับ ข้างๆนี้เราก็จะเลี้ยวเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปผาโสกกัน ไปเส้นทางลัดนี่แหละครับ ถ้าย้อนกลับไปข้างหลังไปทางป้ายมันจะหลายกิโลนะครับ ย้อนไปเป็นกิโลผมเลยลัดเท่านี้ดีกว่า สะดวกกว่า ระหว่างทางครับก็จะเป็น พื้นที่ป่าแบบนี้นะครับ ถนนเป็นรุกรังดินแดง วันนี้ไปผาโสกคนเดียวครับผม วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลา สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันที่แดด แดดแบบแดดดีมาก แดดแรงมากนะครับ เดี๋ยวก่อนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอเจ้าหน้าที่ ตรงนี้นะครับ
เอารูปถ่ายใบขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนเข้าไปนะครับ
ไปผาโสกกัน ทำไมเขาถึงให้รถยกสูงมา เดี๋ยวเรามาดูทางถนนกันนะครับ ถนนค่อนข้างจะเละนะครับ สูงแล้วก็มอไซค์เท่านั้นนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เละเละ โอ้โห เละมากครับ เละเละ ถนน ถ้าเป็นรถ อู้ สุดๆ ต้องมอไซค์เท่านั้นครับ ถึงจะโอเค โอ้โห ไปครับ ลุย ลุย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เราจะไปล่องไหนเนี่ย ไปล่องนี้ได้ไหมเนี่ย โอเค น่าจะได้ ถ้ามาล่องนี้ล่ะ ติดไหมเนี่ย ลึก นี่ลึก ไม่น่าได้
เจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ
Good.
เข้ามาเที่ยว เลยได้ช่วยเขาดูลายวิ่งของรถครับ
Okay. Good.
เพราะว่าข้างๆมีโขดหินขนาดใหญ่ที่รถค่อนข้างจะไปอย่างลำบากครับ ตรงนี้เป็นจุดที่แคบ และอันตรายนิดนึงครับ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่ง เลยต้องช่วยกันดูครับ
Very good, very good. Very good, very good. อ๋อ โหดมากครับ โหดมากโหดมาก
ถนนก็จะประมาณนี้แหละครับ ตรงนี้ผมก็เลยต้องจอดรถแล้วก็เดินเอาครับ อีกประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึง ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปยังผาโสกครับ มีทางขึ้นขึ้นลงลงครับ ค่อยๆเดินไปครับ
อ่าช่วงนี้ร้อนมากครับ อ่าฮะ Very good, very good.
Оль, твоя очередь.
นกเอียงน้อนี่ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อครับ เขาเอิ้นว่านกอิหยังครับ
ขากลับ เรากลับ